พ่อมึงมีจักคน
พอกูมีผู้เดียว
แล้วอยู่ใส่อยู่บ้านนอกแม่นบ่
ลูกก็มี
ลูกมันก็มีอีก บังเด้อตองโอ
มี
ลูกมันก็มีอีก
ว่าจังไหนเจ๊
อ่ะมีเมียสองคน
เมียสองคนกับไผ
เมียใหญ่อยู่บ้านนอก ส่วนว่าเมียน้อยนี่ก็อยู่ในเมือง
เขา
เป็นเมียหน่อยมันอีกสันดาน
เบาได้จังไหนมึงเบาได้จังไหน
ลิตนสอยไงฉันว่าคะลิตนสอยไงฉันบอก
ต้องงู ฉันไม่อยากเบามาก จัดการมันเลย จัดการมันเลยออกจากบ้านจากเมืองไป อย่าเห็นมาอยู่นี่แล้วก็สั่นกับแจ้งตำรวจมาจับมันเลย
แม่แล้ว
เจ้าของ ดาริง
คุณมันยังมี
จัดการมาเลยนะตองงูเอ้ย
แกล้งตำรวจได้แต่ค่ะคุณนาย
ก็ต้องมาเอาลำลีลำไรนะมัน
เจหน่อง หรือว่าเลขาหน่องถ้ามึงไล่บอกอันนี้ออกจากบ้านได้นะกูสิเอามึงเป็นเจหน่องเลย โอเคบอตองโอ โอเคบอ
โอ้ย
จัดการ
โอเคค่ะ
จัดการมันให้ได้ไม่ต้องมาบอกกับไม่ต้องมาบอกกับกู
ไปรถมึง
เจ้าของ
เฮ้ย
ถูกปล่อยกูเลยนี่แม่ปล่อยกูแม่
กูสิปล่อยหนังเมื่อในมือมึงอยู่ในกำมือมึงกูเร็ว
หยุด
เดี๋ยวชูเดี๋ยว
อย่ามาคู่กู
เดี๋ยวกู
กูกับผู้ชายกันเว้ย
เฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีหลีเดี๋ยวนี้
เลขาหน่อย
ว่าจะได้เลขาไง
อยู่ในกำมือของเฮาสองคนเร็ว เงินเดือนกะสิคืน
แม่แล้ว
คุณนายสิเอิญเฮาเป็นคุณนายคือกัน มื้อนี้กูสิพามึงจัดการคน
จัดการมัน
ฟามาเลย คันมึงอยากให้ตำรวจจับมึงนั่งอยู่นี่ คันมึงว่าอยากจะให้ตำรวจจับมึงก็ต้องหนีเมียบ้านด่วนเข้าใจนะ บอก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยคุณหลงตัว
ที่รัก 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 สายสุดา อีสายสุดา มิด ตายแล้วกูบดี ความลับแตก โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย มันเป็นอย่างจึงเป็นจังสี่วะ ชีวิตของกูมันเป็นอย่างเป็นจังสี่ สวรรค์ สวรรค์เป็นอย่างจังโหดร้ายซะเหลือเกิน อนาคต คุณชาย เจ้าสัว นายห่าง เจ้าของบริษัทห่างร่างแห่งนี้ หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง มาศูนย์แต่เนาะ ศูนย์ในเจ้าของศูนย์ในโชคชะตาวาสนาเจ้าของแต่เนาะ อย่างวะ สอนมาจังการแกกูแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย ผู้ฟังเอ๋ย เหลือใจเด้อ ก็ลงไปได้ดี เปิ้นว่าคนเฮานี่บัดเห็นย่ามโตมี อย่าดูถูกนอคนอื่น แต่ทุกจนกี่หายเปิ้นยังได้ดอกทางมี เหลือใจเถอะเนาะ อีกอันหนึ่ง เพิ่นยังว่า อันว่าคนเฮานี่ ทำความดี มันจังแม่ ปัญญาแทนจังสิยองกันไปหน้าดอกว่าดี เปรียบใส่ผมในตอนนี้ มันสิ้นค่าราคาสูง ตกวางกำนำทัน ได้อย่างหนคือผีบา ไปใส่ดีแล้วบัดเด โอ้ยจิตอยากกลับดอกขึ้นบ้านเงินสาร โนหาพอ ไม่อยากอายแต่เนาะโอ้บัดนี้เนาะ จิตอยากกลับขึ้นบ้านเงินสารไปหาพอ โอ้ยเดโน โอ้ยเดโน มาอยากอายบาดสิเบา น้ำเจ้า อีแม่เฮีย เวลา นี้ โอ้ย จักสีหัวจักสีหาย มันเหลือใจประเทศไทยแต่เนาะ เจ้าจะได้ดีกับชีวิต กลับบ้าน กลับบ้านในสภาพแบบนี้ บัดซบ บัดซบ กลับบ้าน กลับบ้าน <laughs> กลับบ้าน โอ้ จ้าตีพิษไปแล้ว สุปานี พี่พิษไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้
ขอไข่แปวเป็นแนวรวม สำรวมลงไว้เพียงฟัง เมตตาต่อ ดอกคนฟัง ในนิทานเรื่องนี้สีดีแท้แต่อย่างได้แฟนเอ๋ย สีดำดำเพื่อนเอิ้นว่าสีมือ สีขาวขาวเพื่อนเอิ้นว่าสีขาว ขอบคุณแฟนผู้น้อยใหญ่ ในอีสานทั่วลา โอ้ยลานละอาสิบ่ลืม แสนยินดีปราบเปื้ม จึงลองเป่ามาหา ด้วยเคยมาพิงพักเพิงเงาเศร้ายาง รักก็ยังฟังแน่นแสนสิไกลก็ยังห่วง ขอลองเป่าถามทวง ลืมละบ่พี่น้อง ที่เคยใส่ว่าซอยงาน โอกาสนี้ ข้ามีความปลาบปลื้ม นำเรื่องใหม่มาเสนอ เพื่อเป็นของบำเลอ ทรงสนองพระคุณทาน เป็นนิทานคันอิงอ่าง ฟังไปพอหูปอง ขอให้พวกน้อพี่น้อง ให้จำไว้ อย่าสู้ลืม เอ้ยนี่น้อง แม่ ปัว
เออ
มันหยังลูกหลา
เป็นหยังแม่กระปุก คือพากันโศกกันเศร้าคิดอีหยังโดนี่
อุ้ย บ่ได้คิดหยังดอกบักหลาคิดไปเองซื่อๆอีแม่ดีใจสิตายบักหลาจบม.6แล้วแม่
โอ้ย แม่
มันเป็นวันสำคัญได้ลูก
เรื่องนั้นผมก็ดีใจอยู่คือกัน
แม่น
แต่ว่าผมน่ะ บ่อยากให้น้องบ่อยากให้แม่อยากให้ปู พากันนาบูดแม่เนาะ
โอ
โอ้้
ย
ย
เอาหน้าบูดกระเลี้ยงของเล่าดอกเราเป็น
กูนอน
แม่สิเลี้ยงหยัง
ไข่ให้ไม่พอไปนั่งสักก้อนพ่อไป
มึงคิงกูห่อนในเปียงคำ
ป้า
ยับไป
คิงคอในเปียงน่ะ
ปูแล้วหนาบูดเจ้าเป็นอย่างบ่สอนบ่บอกเล่า
มาพ่อ
เอา ถ้ากูสอนแล้วจะได้สอนกูสอนแล้วกูเกิดเป็นพ่อแล้วสอนตัวบักหามึงมานั่งกูไปหยัง
เนี่ย
พ่อไปทุกที่ทั่วเด่น
ตกมาปีนี้ ตกมาปีนี้พ่อกับบ่อยู่ดีไม่แห้งเลยเราบ่สำบาย
เอ้ย
บ่เลี้ยวตั้งแต่มาแต่กรุงเทพตั้งข้าวพุ่นกู
เอา
บ่มีแห้งแต่พุ่นละ คิดน้ำลูกน้ำเต้ากระท้อกันโอ้ยบ่นึกบ่ฝันมามันสิเป็นคนจังสั้นบักเสียงก็ได้
ปู ปู ขันปูบ่สำบายปูกินยาบ่ผมสิไปหามาให้
เฮ้ย
ไม่มันคือสิกินดูเถอะ
ยายังอยู่ใส่ลูก
ฮะ
ยาอีหยังอยู่ใส่
เอากะยาคู่ให้แต่มือว่านมือก่อนนี่เด้เนาะ
โอ้
กันมีกันมันดีกับไม่ปูร้องเบิ่งหามาเทียมันสวงมันเศร้า
ปูยิ้มสักก่อนจังสิไปหามาให้กิน
โอ้ย
ป้า
หาต่ำเลย
หลานบอกให้ยิ้ม
บอกพ่อปูเนี่ยว่าผมตัวซื้อๆบ่มีดอกยานั่นน่ะ
หาหมกมึงไอ้หลานก็ได้
เอาอยู่นี่ชูเว้าเล่นว่ามี
อ้าวกะบอละ
ก็เว้าเล่นตัวเนาะอยากให้ปูยิ้มแหม
โอ้ย
พอ
เออ
เลี้ยงมันก็ผ่านไปจะโดนแล้วเจ้าก็เศร้าคิดเศร้าอ่านน้ำมัน บักเสียงนั่นน่ะ มันรวยแล้ว เจ้าสิพีตั้งเหตุหยัง รวยมันกับปล่อยมันไปซักมือน้ำก็ต้องขึ้นมาเองอะล่ะคอยว่า
แม่น
จังไดมันก็ลูกคือกันพ่อก็คิดน้ำคือเก่าล่ะลูกล่ะ
ก็นอกว่าคือกันนี่แหละพอเอ้ยแต่ว่าเดียวนี่นั่นตี
พ่อก็ห่วงอยู่บ่เศร้า
หลานคนนี้ก็เลยจบม.6 เดี๋ยวนี้ครู่มีใบมาหอดเฮียนบาให้ทุกคอยนี่
อย่ามาลูกหลานอย่ามาหาแม่
ไปรับไปประกาศนียบัตรมันจะได้พอ จะบดีใจที่มาโศกมาเฉาหาชาแตกยังทพีปอบอีกชั้น
พุ่นน่ะ แม่น
บ่โศกบ่เศร้าจังไดกูนอนบ่หลับหมดมือหมดคืน
เอา
คิดพ่อแต่หน้าบักเสียงหมดมือเอารถเขากูก็บ่อยากเนี่ยกูเลยชิงฮ้อนต่อซ้ำไข่ซ้ำละ
เจ้ โอ้ย บ่ต้องคิดหยังดอกพอ
บ่คิดหรอมันหักคิด
โอ้ย
เพิ่นได้ดับได้ดีแล้วเฮาก็ดีใจน้ำเพิ่นตัวพอ
มาอยากอายแต่นอกมัน
เฮาก็เบิดบ่อยากหยังแม่ป้า
ตกบางสินฟ้าคอย
ก็รับจ้างมาส่งหลานเรียนจนมึงรู้รับไปเป็นอสมซื่อๆแล้วก็มีเงินเดือนมาเลี้ยง
เมียนอยู่ดอก
ส่ง
ตกบางสินฟ้าคอยคอยลง
หลานเจ้าเรียนจนว่าจบ
ซ้อน
สิไปคิดอีหยังพอ
ยังเบิดทา
ฟัง
ฮะ เสียงผู้ใด
เฮาคือคนสิ้นคาลุงอาดอกพี่น้อง ลุงอาว่าดอกพี่น้องสีมองซ้ำกะบอ
มันเชียงขามาแหลกน้ำป่าจีพ่อ
จังว่าพอฟังอยู่นี่ล่ะ
บ่แม่นผู้บ่าวแม่ป้ามาติ
มาอยากอายแต่นอกบัดนี้
หืม
ป้านัดไผไว้น้อน้อ
ตกมาถึงวางนี้ กำได้จองนอนำถึงโอ้ยเดนอชีวิตได้อย่างวนคือกงลอ ว่าสิเงยข้อเอินขึ้นถึงเฮือนเอินหาพอ
พ่อ
มาอยากอาย
เสียงอะไรคือเสียงคนคุณ
จังว่าลูกฟัง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
สิเงยข้อเอิน ขึ้นถึงเฮือนเอินหาพอ
ห่วย
โอ้ยเด
เสียงอยู่ใต้ตารางเฮียนนี่เด้พอ
นอบัดนี้
เสียงอยู่ใต้ตารางเฮียนเอาได้นี่แหม่
คือผีบา ได้อย่างโหน เอ้ย เหลือใจ ดี โอ้ยน้อง
คือจังเสียงคนไห้นี่ล่ะป้าแอน
ไม่อยากอายแต่นอ ที่ไปเริ่มต้นว่าจังไดนอ คุณชาย
โอ้
ชาติ
เสียงผู้ใดน้องอยู่ตารางเฮียน
ป้าแอน ป้าแอนลงไปเบิ่งดู
เจ้าของ
มันเขา
คือ
บริษัทขาย
จะมาขอเข่า
จังเสียง
สุดาจำกัด
โอ้
โอ้ย
ช่วงนี้คนยังมาดู
อยากอายดิ
พ่อ คนมาแพ้อหย่างบ่เอี้ย
อังมับ
พ่อลงไปตารางไปเบิ่งดู
คันว่าคนดีก็คือจังส่งคือจังเสียเสีย
พ่อ
บ้าว่าผีบ้าก็คือมาเอิ่นว่าพอ
ข้ามในปืน
เสียงหยังแอนแอนเอ้ย
เอ๊เสียงจังสี่กูมาจังคุณคักแน่เจ
ออกไปเบิ้งดูลูกละ
พ่อ
เดี๋ยวพ่อข่อยเบิ้งก่อนข่อยจิ้มเบิ้งก่อน เอ้า เฮ้ย เอา คือเบาเอาคือเบาน้ำกูจะค้ำฮันนี่
เสียงไผไปแอนเสียงไผ
พี่บ้าคือคนนี่
คน
พี่บ้ากับคนอันเดียวกันบ่
ฮะ
พี่บ้า
เสียงผู้ใดไปแอนอยู่ตารางนั่นเสียงผู้ใด
จักกูได้เบิ้งหน้าอยู่
คน
คนมันก็เปิดหน้ากูบอกได้ไปหยัง
เปิดว่าไรดอกจากอาย
เอ้า จะไงมันจะได้กินตอนสิบห้าหมกมึงเปิดเบิ้งกันน่ะ
ยัยเปิดตัวอายไร
เปิดออกรถบ้าหลายดอกอายกูผู้เดียวเราเห็นผู้เดียวว้ายบักห้าหมกมึงไอ้ ว้าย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  มึงหยัง
แม่ป้าคือเว้าโดนแท้
มากวักไวๆคือจังเอิญรถเถอะ
แม่ป้า แม่ป้าพะลุง
อย่ามาบ่ายกูดิ
เสียงไปแอนหัวเติงหัวเตินอยู่เถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้ กูสิคัน
เราบอกกับพี่บ้าเนาะแล้วก็หัว
หัว
ฮะ
ไปสันละแม่
เว้ากันเนี่ย
โอ้ย
ซอยเนี่ย
ช่วยหยัง
ผมบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นจะไดกับพี่พ่อ
นี่ โอ้
โอ้ยคนมาแลกของห้างคนมาหา
ยเบิ่งสภาพลูกค่ะ
ซอยผมเนี่ย
ของห้างซื้อๆดอกลูกละ
เสียอย่างก่อนนี่เสียชาติมาตี
ก็มาเสมอแต่ละพอ
เสียบ่ห้อม
มาซื้อมือมาตายมาซื้อมือเอารถ
มันก็บ่มีแนวให้เรียกดอก
เสียบ่ห้อมตัวนี้ อันนี้กางเกงขากล้วย
ของห่างก็ได้
นั่งลงมึงอย่าลุก เสียชาติจะไหนจะเป็นสภาพนี่ ตายตาย เสียชาติตั้งแต่กี้ไปใส่ค่ะ
<laughs> ผมล่าออกแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ย่างไปใส่มาใส่คนก็เสือแก่นั่นว่าเหียนเนาะ
ลาออกแล้ว
เหียน เสียชาติใจจะเป็นจังเสียมากุยมาเหม็นเต็มว่าน้ำจักเสียเจียนี่
โอ้ยอย่าว่าฉันว่าสิ
ไม่ยัง
ไม่บอกน้ำกันดีเดี๋ยวให้โอกาสน้องก่อนตรงนั้นเป็นยังจะซ้ำเติมไร
ใครจะเอากากระถากูอยู่สักวันกูปรึกษามา
เนี่ย เนี่ย
กูปรึกษาท่านประมุขก่อนจะมาใกล้กูไร
เขาปลาแล้ว
แม่ป้า
หัว หัว ยับมานี่
ผู้ใดปู
มันหยังเดี๋ยวนี้แม่
แม่ป้าคือเอิ้นปูออกไปหาจังสั้น
โอ้
โอ้
ยังลูกยากอยู่
หัว
เอาเขามาหาของห้างตีลูกละ
ว่าเมียน ซาตีลูก
ชาตีใส่ก่อน
มักซาตีเลยมันเสียซาตีจัง
คนมันของห่างดีบ้าน
มาเว้าเล่นเว้านี่อยู่นี่
ว้ายเขามาเป็นเด็กน้อยนี่จะเบิ่งรู้น่ะนะ
พ่อ
เว้ยเว้ยเว้ย
ตีขอโทษพ่อ
ไม่หยังล่ะ
ชาติแม่พ่อ เจ้าจำผมมาได้ดิพ่อตัวบังคับมันพ่อเนี่ย
เป็นหยังผู้ใดเป็นหยัง
ผมเนี่ย
ผู้ใดเป็นหยังบัว
เนี่ย ผมครับชาติครับพ่อ
ฮะ
ชาตี
ครับ พ่อ
หาขวมึงชาตีอีหลี
ชาติขอโทษขอโทษพ่อ ผมขอโทษ
ไม่บ้า
กูย่านผีบ้า
ผมผิดไปแล้วพ่อ
ฮะ
กูย่านผีบ้า
เดี๋ยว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 
ผีบ้าว่าสั่นลูกผีบ้าโอ้ย
มาพี่หรือว่าพี่ผีบ้าอย่าไปใกล้ผีบ้าได้แล้วนะ
เสียง
ครับ
เอาเป็นจังไหนคือมาในสถานะนี้
พ่อ
แม่นเกิดเรื่องฮ้อนเหตุให้ประการใดลูกหล่ะเหรอ
พ่อครับ
เหรอ
ตอนนี้กำเว้นมันตามผมทันแล้ว เขารู้ความจริงหมดแล้วเขาว่าผมเนี่ยพี่ลูกพี่เมีย
ผีบ้าที่มาสอบกูยังว่าผีบ้าผีบ้ากับเสียกบอย่าง
ตอนนี้เขาเรียกหาผมพ่อ
เลยคือฮอดพอ
ครับ
มึงมาสร้างคือฮอดกูเถบักกันนี่มึงบ่คือพ่อความเว้ามึงติ
อ๋อ
เอาหนาแล้วคือ
มึงไรกูคือหมูคือหมาบ้านกูว่า
พอ หนาแล้ว
เป็นสัตว์เดรัจฉานพุ่นตัว
คือสิว่าพี่บ้า
โอ้ ผิดดำเทียเบียดำที่
อยู่นี่
หนาเล่าเมีย
เจ้ากระเสียอภัยลูกซัวบ่ได้ติพ่อ
หนาเล่าเมีย
ขั้นเจ้าบ่ให้อภัยลูกคนนี้
คันพี่บ้าซื่อๆพอปูคือสิไปเว้าโดนแท้แม่
เจ้าสิให้อภัยผู้ใดเราพ่อ
หนาคือจังไอ้สติพอของโตเลย
ตีนต่ำมันโหลดพอ
จังไดลูกหล่ะ
พี่บ้าผู้นี้น่ะ
ตีนต่ำมันโหลดคอยสูง
ผิดไปแล้วพ่อ
บ่แม่นดอกอีพอเรา
โอ้ยผิดมัน
ให้อภัยเถอะ
ผู้ดีกว่านี้
บ่ได้
พ่อ
อยู่
พอกินต่ำจังได
ฮะ
กับลูกกูทั้งคนเออดีชั่วจังไดกับลูก้กู
ผิดไปแล ว
คอยกะเบ้าเล่นซิแหละพ่อเอ้ย
ตี คนคือกันติลูก
มันกะน้องข่อยคือกัน
ถึงเขาก็คิดหลายเนาะ
แล้วแต่เจ้าเด้อพ่อเด้อ
พ่อเนาะ
เราเป็นเศรษฐีป่านนี้เราบอกมาเป็นพี่บางสิดอก
ให้อภัยลูกซัวๆคนนี้จะขังสิบ่ได้ติพ่อ
เพิ่นมาขอเขาบ่
เชียง
เริ่มต้นใหม่บ่ได้ติพ่อ
คือบ่เอาไปเพิ่นล่ะ
เที่ยงผิดไปแล้ว
โอ้ยลูกพ่อเอ้ย
อ๋อเราไปเบิ่ง
ปวดตอนสัตว์เด
กูก็ว่าสิบ่ให้ดอก้ สุยะจับมาไก่ได้จังว่าผีบ้า
ไปแล้วพ่อ
ไว้
เอาละเชีย แต่มึงเมื่อมึงสำนักเอาสำนึก
สำนึกพ่อสำนึก
อาขวา
เสียใจหลายจนว่าหลงพ่อกูก็ได้
พ่อสำนึก ในเมื่อมึงสำนึกผิด
คิดแต่เราพอ
แม่งแบบพี่เก่าตาก
ดันด้นมาหาพ่อ
ครับ
เรารีตนพี่บ้า
แน่ใจตีลูกว่าสิมาอยู่น้ำพ่อ
สิแล้วแม่ป่าเราใจบุญ
ห่วยพอ มันบ่มีมังไปเลยได้พอ
เอาบัดนี้ละพอแต่แล้วมันก็เป็นลูกเจ้าคือเก่า
ฮะ
แม่นอีหลีล่ะพ่อ
ก็เป็นน้องข่อยคือเก่าให้อภัยมันโลดพอ
ซัวกับลูกเจ้าดีกับลูกเจ้าให้โอกาสผมจะเคลียร์นะดอกพ่อ
เอาละลูกละ
ที่ผ่านมาผมสิบ่กลับไปเป็นคนเลวแล้วพ่อผมสิบ่ไปแล้วพ่อกรุงเทพแล้วพ่อเมืองหลอกลวงพ่อ
จังได กับลูกคือเขาพ่อก็หักคือเขา
ครับผมก็ฮักพ่อครับ
กูให้อภัยหรอกลูกละ
ไอ้พ่อ
เขาเรียกว่าผีบ้า จักบาทนี่นี่
พ่อเลยฮักผม ขอบคุณหลายๆพ่อ พ่อครับผมรักพ่อครับ
โอ้ยกูเหม็นเหล่าติดเหล่าติดเสียง
ปวดซ้อนคนหลักพ่อนี่
อ๋อ
นี่จักหน่อยบ่พ่อ เดี๋ยว
เรา
เสีย
พ่อ
เอาละ
เรา
โอ้ยมันเป็นหายแต่ลูกกูไหม
ผมเศร้าแล้วพ่อผมเศร้าแล้ว ผมเศร้าแล้ว
เจ้าสลูกเอ
คือสิบอกกันโดน้แต่พี่บ้านนะป้าแอน
ยเราอย่าป่าปิ้งคิงโบดีโบงาม
เออ
ต่อไปนี่ตั้งตาทำมาหากิน
ครับผม
เหตุให้ใส่นาอยู่บ้านอยู่เมียงเฮานี่รับจ้างรับบาย
เออ
ผมสิเศร้าแล้วพ่อเรา
เพิ่นมาขอหยังคือมาหาให้เพิ่น
ผมสิเศร้าพ่อผมสิเศร้า เนี่ย
พอเอาไปให้แล้ว
ครับครับ
แต่ว่า
เศร้าแล้ว
ลูกกับเมียมึงสิว่าจังไหน
ปานี้
มึงเว้าเอาเองนอกจากนั้นมึงจัดการเองโลด
ครับ ละ
กูหมดแนวสิเว้าแล้วละ
สุป่านนี้เอ้ย
โอ้
แม่ป้า
วีรพล
บ้านนี้
ธนดล
อยู่จะชื่อพี่บ้านอยู่จะชื่อเว้าสักคน
โอ้ช่วยกัน
บ้านนี้ถึงบ้านลาของตัวแล้วล่ะเอ้ย
อีหยัง
บ้านนี้มาหอดมาถึงแล้ว
บ่ไหวพอ
หัว
ภาษาเขาน้ำจะซื้อเฮามีพ่ออยากพ่อโสพ่อปากอยู่เบิดบ่อยากไปเอาให้เพื่อนแม่ป้าไป
เรา
โอ
มันบ่เมียน้เข่าน้ำ
ยลูกเอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวนี้บักซาตีผัวมั้งน่ะเป็นบ้าบ้าหาที่ไหนเห็นไปเบิ่งกันน่ะแม่นบ่
เบ้าไปทั่ว
ไปเบิ่งดูน่ะ
วิ มันแม่นอยู่ติแม่ป้า
แม่นคักปะยังโจตอนมันละกู
ปานี้
ไอ้ชาติลำห้วยก็รอมันสิมาหยังพี่
ว่าแล้วน่ะ ไปเบิ่งพ่อสุกันน่ะหมูนี่
สุปานี้ พ่อ ลูกลา
โอ้
วีรพลธนดล ลูกพ่อ
ว้า
พ่อเป็นห่วงพ่อคิดถึงพวกเจ้าเหลือเกินลูก
กูก็ว่าสิบ้าอีดอก
อุ้ยพ่อหนาวอุ้ยเรา ลูกละ
ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้
เป็นใจไหนลูกเป็นใจไหนอยู่ดีมีแห้งสบาย
ลุกออกหนีเดี๋ยวนี้
แม่พ่อเด้เนี่ย
เอา
สุปานี้ พี่ผิดไปแล้ว ให้อภัยพี่ ให้อภัยพี่นะล่ะสุปานี้
หยุด เจ้าเป็นไผก่อน
เอา
ฮะ
ก็ข้า ก็ ชาติผัวของเจ้าจะไหนสุปานี้จำพี่ไม่ได้ที่
ซาตรี
พ่อ เรา
ลูกหลานอย่าไปไกลถอยออกไป เสียแม่นี่เปียงดูนี่
สุปานี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา พี่รู้แล้วล่ะ ว่ามีไผ บ่มีไผในโลกนี้ เป็นห่วงพี่และหวังดีต่อพี่ จำเจ้า ตอนนี้พี่รู้สึกผิด ที่พี่มามือนี้ พี่ไม่ได้หวังอย่างหลาย เพียงแต่ว่าพี่ต้องการ อยากจะให้เจ้า พร้อมด้วยลูกๆให้อภัยพี่ ซ้ำนี่ พี่ก็ดีใจ
พี่บ้า
และ หลังจากที่เจ้าให้อภัยพี่ พี่ก็จะไปตามทางของพี่ พี่บอกคิดว่า จะอยู่เพื่อทวงความเจริญของพวกเจ้าดอก
เสียง เสียง
พอ
สุป่านี้
อภัยพี่ซาสุปานี่
บักเสียงมันสำนึกผิดแล้วลูกล่ะ
แม่ป้า
สำนึกผิด
เหลือตนทราบ จังได
เราใส่มัน
ก็เคยหักเคยเพงเคยอยู่เคยกินน้ำกันหลายฝ่าหลายปี
พอ
เบาซอยเนี่ย
จน
กูก็ว่าสิบ้าอยู่ดอก
ลูกใหญ่เป็นสาวเป็นบ่าว อภัยให้อายซะลูกเอ้ย
เบาซอย
พอไปนั่งพักผ่อนสักก่อนพอ ไปนั่งก่อนเจ้านั่น
ซอยเลย
เดี๋ยวป่านนี้สิเว้าเอง
มึงหันไปหาเขาบ่ยันมาหากู
นั่ง
กูสูนเลย
ลูกหลาถอยไป
แม่ นี่ละพ้นเหลือโตนพอหลายครับ
แหน ลูกสิเป็นกำพร้าเด้ ป่านนี้ ให้อภัยพี่สาพี่อ่อนพี่ย่อมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ล่ะ เจ้าสิให้พี่เฮ็ดจังไหนพี่ก็ยอม พี่ยอมรับผิดไปแล้ว ให้อภัยผัวซัวๆคนนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้สุป่านี้
เจ้าสิใส่คนมันใหญ่อย่างมันหลอกลวงครอบครัวของป่านี้อีกท่านเศรษฐี
จะตอกย้ำซ้ำเติมกันหลายทอ
คนร่ำรวยขนาดนี้ จำในบทสุยาง ได้ละเอียดละอ่อนนัก ใส่ละใส่เงินใส่เงินล้าน ใส่สมบัตินะ ที่เป็นอาเซียนอายุใส
เอาละ
ฮะ
จะซ้ำเติมพี่หลายพี่ผิดไปแล้ว
เมื่อไรซ้ำเติม มันเป็นความจริง
พี่มาขอโทษ เจ้า
ขอโทษ
กับลูกๆเนี่ย เจ้าสิมาใจจืดใจดำว่าให้อภัยพี่บอ
แน่ตะ ขอโทษนะ
แล้วเจ้าเสียพี่เหตุจากไหนเจ้าจังสิเสียว่าพี่ขอโทษเจ้าออกจากใจจริงนะ
แน่ใจตี
มาเยาะเย้ย
ที่จะเฮ็ดได้น่ะนะแน่ใจหรือคะ
ครับ แน่ใจครับ
ขั้นเฮ็ดได้ ป่านนี้สิบอก กล้าบ่ล่ะ
ว่าตั้งแต่เจ้ากับลูกเนี่ย
สิร้องใจพี่บ้าเบิง เป็นพี่บ้าอีหลีบ่
ให้อภัยพี่ เศษอย่างน่ะพี่ย่อมเบิด
จ้า
ป่านี้ เจ้าเสียพี่เฮ็ดหยังอ่ะเจ้าเสียพี่เฮ็ดหยัง
ถอยไปลูกละถอยไปสักก่อน เอาจังสี่ ขันเจ้าสิเป็นคนดีแท้บ่มาหลอกลวงบ่มาด่าพอเจ้าอีก มาทำลายครอบครัวของเจ้าของ เอาขันดอกไม้มาสมมาตีนเมียนี่ได้บ่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่